สวัสดีพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งเนาะมื้อนี้ตื่นมาแบบคอยเบอร์เบอร์จักหน่อย บ่ค่อยนอนบ่ค่อยเต็มอิ่มเมื่อคืนนี่ อากาศหนาวๆนะครับเย็นลมว่อยๆเหรอพี่น้องนี่ขนาดช่วงบ่ายนะครับอึมครึมอึมครึมแบบบรรยากาศหน้าหนาวเริ่มจะได้สัมผัสลมหนาวแล้วทางจังหวัดมหาสารคามของเฮา นะครับแต่ว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ยังเขียวขจีอยู่ ข้าวยังบ่ออกฮวง ดีปานใดเนาะกำลังสิเริ่มสอดออกจากใบออกจาก ท้องม่านจักหน่อย อีกจักหน่อยบ่น่าสิเกินเดือนนี้เนาะปลายเดือนนี้ก็น่าสิเห็นเหลืองอร่ามไปเบิดละทุ่งนานี่ สำหรับวันนี้นะครับเพราะนั้นก็สิไปลุ้นคือเก่า เข้าในครัวลุ้นว่าจะมีอะไรกินบ้างนะครับ ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันของคนอยู่โดมเนาะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็หาแนวอยากแนวกินหาแนวอยู่แนวกินแล้วบ่ฮู้ว่าแม่ครัวเพิ่นสิทันได้เฮ็ด กับข้าวกับน้ำแล้วไปนะครับต้องไปลุ้นเอาแต่ว่ามีอันใดก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันใดให้กินก็อันนั้นกินง่ายอยู่ง่ายนะครับแต่ว่า ของกินก็บ่อึดบ่อยากดอกว่าถ้าเพิ่นได้เฮ็ดแล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ทางโดมเฮามื้อนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่คือเก่าปกติ ตอนนี้สิเริ่มซ้อมกันแล้วแต่ว่าวันนี้ทีมงานของเราน่าจะเลื่อนเวลานะครับเลื่อนเวลาซ้อมเป็นประ, ประมาณช่วงบ่ายสองหรือว่า ช่วง ค่ำไปเลย อีกจักหน่อยก็สิแตกแซวๆออกมาเนาะบางคนก็เริ่มทยอยกันมาแล้วสำหรับศิลปินของเรา นะครับ ไปลุ้นกันว่าเราจะมีอะไรกินบ้างอยู่ในครัว มื้อนี้ แม่ครัวของเราเฮ็ดหยังแหน่ ท่านได้กินข้าวกินน้ำกันไปเนาะไทเฮา ตั้งแต่ เป็นไงบ้างได้อะไรกินกันครับ แล้วละบ่อ๋อแล้วละบ่ แกงไก่ใส่บักอึ <laughs> เออคือตัวล่ะ มักน้ำอยู่แกงไก่ใส่บักอึ อ่าทีมงานบอกว่าแกงไก่ใส่บักอึว่าท่านพี่น้อง นะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้ยแชทหาบ่ติ่งบ่คิงเลยเนาะคุณต
อุ้ยิ
ก
นี่แม่ผมนอนผมนอนหลับมีตอนสี่ทุ่มแม่
ฮะ นอนหลับอยู่ไส
อยู่กระท่อมอยู่ไหม
กระท่อมใดเดี๋ยวนี้
นี่เลยข้างหลัง
เอาข้างหลังนี่มีกระท่อมบ่
แม่นรู้อยู่
เจ้ามานอนหลับแต่หึง
มันขึ้นนี่แล้ว
อยู่กอค้อยนี่บ่ไส
ตื่นขึ้นมาตีสามเลยเข็มโทษนะ
บ่าวติกว่ามาลอยหลับซ้ำพ่อบ่เห็นเจ้ามาซ้อมน้ำหมู่ ขาดซ้อม อ๋อเนี่ยกระท่อมเนี่ย เอาผู้ใดนอนอยู่นี่ล่ะอาจารย์บ่ เออโอ้เนี่ยกระท่อมเนี่ยโอ้แม่นแล้วมันก็รีนอนดีเป็นหยังแล้วหม้องนี้ยามคืนมันก็สิเย็นแน่
อืม เย็น วันมาว่าสิ
อ่า
โซ่แล้วแล้ว ว่าสิไปรับเลี้ยง
อืม
ตื่นมาตีสาม
ตื่นมาตีสาม
พอนี้เข็ม ไอ้ลูกพี่เข็ม
โอ้
ไล่มาเปียดมาเต็มเลย
อ่า
ไม่เห็นไม่ได้ไปเตยน้ำมูลครับ
อ่าวันนี้เราก็จะมา
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่
ลุ้นกันเอา ตักให้น้ำแน่เขาใส่เนี่ยอย่าว่าใส่เด้อใส่เนี่ย
ว่าเป็นหยังเจ้าอาวาสใส่ได้แล้วผมเป็นเณรเนาะเฮ็ดได้
อืม เจ้าอาวาสจังได๋
ผมเป็นเณรเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปร่ำขอเขาตัว
อย่าตักหลายหลายตักพอกินนั่นบ่อิ่มยังเอาไหมมันสิมันมันเหลือแล้วมันเสียดายเขาเพิ่นนั่นน่ะ
ผมเป็นผมผมเป็นคนกินเทียเดียวไหม
เอา ฮะ
กินตักเทียสองบ่แซ่บ
หันมาเบิ่งดู
คือคือกันแหละกับเอาเมีย
ฮะ
คือกันกับเอาเมียแหละเอาเทียเดียว
เป็นหยัง
เอาเทียเดียวบ่เอาบ่เอาดูเอาเมีย
หยังก็ หันมาเบิ่งดู โอ้ย
โอ้น้ำ
เอาอีกอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงบ่บ่หลายปานใดดอกตรงนั้น สิบบาทพอโอเคพอแล้วได้ละสิบบาท ขอบคุณมากๆเอาพี่น้องมามากินข้าวนำกันบัดนี้เอาเปิดผ้าอบเฮา เปิดผ้าอบ
เอาจักบาท
เปิดผ้าอบ
เอาจักบาทครับ
เอาของของข่อยบ่ต้องเน้น
ไก่
ไก่หลายเน้นฟักทองหลายๆ
ฟักทองของนิด
อืม เน้น
เอาราดไปเลยนะครับเนาะ
เน้นฟักทองเอาราดเลยนะครับพี่น้องเอามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอาน้ำมาครับน้ำมา
ฮะ
น้ำได้ไหม
อ่าน้ำจักหน่อยก็ได้
เดี๋ยวแชะ
เดี๋ยวมันจะฝืดคอเอาบักอืออีก
โอเคเอาอีกวะ
เอามาอืออีกเออ เร็วๆข่อยฮ้อนมือ มันฮ้อนมือ
โอเค
จากสองตอนเนี่ยบักอือ
โอ้ย
<laughs> แถมแถม
เอา
เออนี่แหละของกินแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้อง <coughs> แม่ครัวมันก็สิเฮ็ดให้ไว้ประมาณนี้ล่ะเนาะ มีอะไรก็กินอันนั้น อ้าวเฮาอยู่อยู่ง่ายๆกินง่ายๆแต่ว่าบ่มักง่ายพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายแต่เราไม่มักง่าย อืม
มันมักง่ายอยู่มัก เอฟ ซี
ฮะ
มัก เอฟ ซี
มัก เอฟ ซี อีหยัง
เพิ่นบ่ดีเนาะ
มัก เอฟ ซี อีหยังใส่เว้าดู
เอา เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ม่วนๆก็มักตัวผู้เพิ่นบ่ด่า
อืม มันก็เรื่องธรรมดา เอฟ ซี มันก็มีทั้งด้านบวกด้านลบคนที่ชอบก็มีคนที่ชังก็มี ไปอีหยังมากมายผู้ใดเพิ่นด่าก็แล้วแต่เพิ่นอืม
ข่อยไปเฮ็ดอิหยังให้ ข่อยถ่ายคลิป
ผู้ลางคนเพิ่นมีความสุขในการเติมเน็ตมาด่าคนเนี่ย
แม่นๆ
อืม
ข่อยนอนอยู่กับมาด่าข่อย
ผู้ลางคนก็เป็นโรคจิตจังซั่นแม่นบ่เจ้าว่า
แม่น
ก็ช่างมันก็มันก็เป็นผลดีต่อเราทั้งหมดนั่นแหละว่าแต่มีคอมเมนต์เข้ามาว่าแต่มาเว้าจากันบ่เว้าก็ได้อันแชทมาด่าซื่อๆก็ได้บ่ว่าพี่น้องอืมโดยเฉพาะบ่าวติ๊กนี่เราทนทานหน้าด้านอยู่แล้วนะ
มา มึน
แค่ด่าซื่อๆแล้วบ่สะทกสะท้านดอกบ่าวติ๊กเนี่ย เอ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันบัดนี้ เราได้แล้วกับข้าววันนี้มื้อแรกอืม เป็นมื้อที่
เอาน้ำปลาบ่อาจารย์
อบอุ่นอีกมื้อนึงอืม บ่อบอุ่นที่มื้อนี้ลมหนาวว่อยๆไหม วันนี้วันนี้เริ่มจะมีลมหนาวแล้วนะครับ ทางภาคอีสานของเฮาเริ่มสิหนาวแล้วเด้พี่น้องหึ
นี่แหละ
นั่งหม่องใดได้นี่เด้หม่องเก้าอี้นี่เด้นั่งหม่อง
นี่แล้วก็แล้วตัว
ทางภาคอีสานของเฮาเริ่มสิมีลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ช่วง
เอาครับ แกงบ่มี
ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา คาดว่าปีนี้หนาวเร็วก็ก็ปีที่แล้วแล้วก็คิดว่าสิหนาวหลายกว่า พากันกินข้าวไปลูกพากันกินข้าวแล้วบ่
แล้วค่ะกินแล้ว
บ่าวสอนล่ามกินไปสอนล่าม เจ้าล่ะสอนล่าม
สอนน้ำจังเดนหาว่าคือ
<laughs> สอนหยังสันจะคือสอนยากสอนเย็นบ่
สอนพละ
สอน <laughs> สอน
โอ้ยตอนแรกคือจังซั่น
เอาเอิ้นพี่น้องเนี่ยกินข้าวน่ะ
มาเลยครับพี่น้องมามากินข้าวครับมื้อ้นี้บ่ได้ไปล่ำขอข้าวดอกพี่น้องมื้อนี้
โอ ย อืม หลังจากมื้อวานนี่เขาพากันไปล่ำขอเขา ล่ำขอเขามาแล้วก็กินบ่เบิดมื้อวานโอ้ได้บักหลายหนึงยังวะ
กินไงอยู่ไง
ครับ
ผู้ใดเหี่ยวเป็นลูกเคย
นี่แหละเป็นอาหารมื้อนี้ไปเป็นอาหารสำหรับวันนี้นะครับ
ว่าอาจารย์กินไงอยู่ไงใครเหี่ยวเป็นลูกเคยก็เอา
ฮะ ก็ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณ บอสโจขอบคุณซอนุชนะครับขอบคุณทีมงานของเฮาสุคน
ขอบคุณข่อยน้ำเนี่ย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เอาข่อยมีส่วนเกี่ยวของนี่
ขอบคุณผู้บริหารนะครับที่ได้มีกับข้าวให้พวกเรากิน
ว่าอาจารย์ข่อยก็มีส่วนเกี่ยวของเลย
นะครับ ทุกๆคนนั่นแหละที่มีส่วนเกี่ยวข้องฮะ
ไปตักขอเจ้าอยู่บ่หันข่อยมีส่วน
เออขอบคุณบาวติกที่ตักข้าวให้นะครับ แกงบักอื้อใส่ไก่พี่น้อง เอามาเด้อมาเด้อกินน้ำกันนะครับ อยู่แบบนี้กินแบบนี้แหละพี่น้องอยู่โดมก็มีอะไรก็กินอันนั้น
อาจารย์
ฮะ
ครับไปไหนสุดเนาะบ่ายสาม สรุปปักลงเข้ามาไง เอาไปบ้านรถ
ยังก่อน
เอารถเดินทางมา
เดี๋ยวยังคอยว่ากันเดี๋ยวถ่าพอหลอดมากัน เอาเก็บบรรยากาศมื้อนี้อยู่ในครัวมาฝากพี่น้องเนาะบ่เคย
โอ้ยไทยไหนหน่อยไงโอ้ยไงไอ้
บ่เคยได้กินข้าวให้เบิ่งจักเทื่อมื้อนี้ให้บ่าวติ๊กกินข้าวให้เบิ่ง <laughs> กินเป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บให้พี่น้องเขาอยากนำแหน่เนี่ย อืม กินเป็นแต่แซ่บเขากินจังได
เออครับ
กินเป็นแต่แซ่บเขากินจังไดซั่นดอก อืม
นี่ครับ
สวบเกิบเกิบเหมือนสวบเติบเติบเลยไหม <laughs> เอา เอามาพี่น้องกินข้าวนำกันครับเอาลาไปก่อนคลิปนี้เนาะบ่มีหยังหลายพระไทยกินข้าวให้เบิ่งซื่อๆนะครับบ่เคยได้ไทยอยู่เทื่อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ